อันนี้มาจากสปป.ลาว
โดย
มาจากคนละนี่
7-8 คน
7-8 คนมั้งนะ อันนี้ล่ะ
มาจากระยอง
นะระยองโอ้ด้านหลังก็โอ้นี่กี่โมงแล้วเนี่ย ตั้งแต่ตี 5นะรับโยมๆตอนนี้ประมาณ บ่าย 2แล้วอันนี้มาแถวๆไหนเนี่ย
มาจากเมืองนาไซทอง
นาไซทองเอ้าบอเมนแถวๆไอ้บริษัททิพย์จันทร์บ่เนี่ย
แม่นใกล้ๆกันแหละบ้านน้ำเปียง
โอ้ ไปไหมไปไหมวันที่ไอ้นั้นไปไหมวันที่8นะ ไปเนาะเจ้าบอกไปข่อยบ่ย่อมเด้อ
ไป
เอาบอกหน่อยว่าเส้นทางมันเป็นยังไงที่แบบว่าใกล้ๆอะไรที่ตลาดทิพย์จันทร์นะเพราะว่าพระอาจารย์จะไปทำพิธีเปิดอธิษฐานจิตสวดคาถาเงินล้านที่นั่น
เอาคือทางสะดวกทางสะดวกสบายแล้ว
สะดวกสบายเนาะ
สบายแล้ว
มีโชคมีลาภแล้วอย่าลืมพระอาจารย์เด้สาธุจากสปป.ลาวมาขอพรพ่อปู่แม่ย่าปู่องค์ดำแม่ย่ามณีจันทร์นะขอให้เขาสำเร็จขอให้เขาโชคดีร่ำรวยเด้อสาธุ วันที่8เดือน7นี้พระอาจารย์จะไปสปป.ลาวจะไปทำพิธี อธิษฐานจิตพาโยมสวดมนต์ปฏิบัติธรรม เปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญเปิดบารมีก็ว่ากันไปเพราะว่าโยมที่สปป.ลาวมาเยอะ พอมาเยอะภาษาลาวเรียกว่ามาหลายๆนะ พอมาเยอะเสร็จเรียบร้อย